เจ็บใจจริงๆเลยคุณพ่อคุณแม่ค่ะดูสิมึงไม่มีใครไว้หน้ากูเลย พากันเอาเมียใหม่ไม่มีใครเห็นหัวกูเลย
เออ
ไม่อยากจะร้องดังๆเล่นเรื่องนี้อีกเลย
พ่อแก่ชอบพ่อแก่ชอบ
พ่อแก่ไม่ได้ชอบหรอกแม่ไหมชอบ
แหม่
เขารักกูไงไอ้เติ้ลเขาอยากให้กูผอม
เออ
เล่นเรื่องนี้ตูดไม่ติดกระดานเลย ออกแป้งตะพื้นตะพือ
แหม่
ออกจนขี้หดตดหาย ดูสิดู นี่แหละหน้าสันดานผู้ชายคุณพ่อคุณแม่คะ ที่พระมันอยากได้แต่เก่าๆที่เมียมันอยากได้แต่ใหม่ๆกูไม่ดีตรงไหนฮะ
เออ
กูซ้อนมอไซค์มึงไม่เป็นเหรอ แหม แต่อีนี่นี่ปิดหน้าตั้งเลยพาซ้อนมอไซค์ ทีกับกูแม่งเอารถเข็นขยะมาเข็น
โอ้โห
กูแตกต่างจากมันตรงไหน
มึงนั่งแล้วโชกพัง
มึงรู้ได้ไงมึงเคยเป็นโชคเหรอ
อย่าสิ เออจริงแล้วมั้ง
เดี๋ยวมึงได้เออจริงๆเดี๋ยวก่อน มึงไม่จะบอกอะไรไอ้ไอ้กู มึงสองคนน่ะพอกันได้แล้วพอกันสักที
เราจะตะโกนเดี๋ยวเสียงแห้ง
คอกูไม่ได้คอมึง
ไม่ใช่พรุ่งนี้เขาเล่นเรื่องนี้อีก
โอ้ย
เร่งไมค์น้องขวัญหน่อยครับเดี๋ยวเขาไม่สบายเดี๋ยวเสียงแห้ง
กูไหว้แหละมึงช่วยเปลี่ยนเรื่องสักวันได้ไหม
ไม่ใช่พรุ่งนี้ไม่ได้เรื่องนี้ อันนี้จริงพรุ่งนี้ไม่ได้เรื่องนี้
ทำไม
พรุ่งนี้โกบิน
โอ้
อ้าวลูกตื่นก่อน ไอ้หนูใจสู้หน่อยสิลูก
เป็นแกไม่ใจสู้หรือว่าไอ้พวกขี้เกียจสลังยาน คิดว่ามึงเป็นหัวหน้ามึงจะขี้เกียจยังไงก็ได้เหรอ มึงพอเลยนะมึงสองคนน่ะพอกันเลย มึงก็บ้าอีนี่ก็ไม่เต็ม แม่วันดีคืนดีอุตส่าห์คิดถึงโทรหาเพื่อนไม่ได้มางานแล้วให้คุยกับลูก อีสตาร์ที่ร้องห่มร้องไห้ใหญ่เลย เป็นวักเป็นเวรเลยกลับมาเมื่อเช้านี้กูซักเกงในเองด้วยนะเพื่อน มึงคิดดูสิกูซักไปคิดถึงอีหวาไปเอ้า แล้วลูกมึงผิดอะไรถึงได้ร้องห่มร้องไห้ขนาดนั้น ถ้ามึงรักมันมากขนาดนั้นมึงก็ทำกันเองบ้างสิ หรือว่า ถ้ามึงสองคนทำไม่เป็นเดี๋ยวกูสองคนสอน
กูไม่ทำ
เฮ้ย รีบจังเลยนั่น
ไม่ทำ
ทำไมเล่า
ทำไม่เป็นกูมีข้างเดียวกูทำเอง
อะไรนะ
แม่งชีวิตมันรันทดเครียดกับเครียดแม่งย้อนเครียดนี่แหละเลยได้ยี่หวามาคนหนึ่ง รู้ว่าเพื่อนไม่มีเวล ก็เลยอาสาทำให้ก่อน ชีวิตมันเครียด
โห มึงเก็บไว้กี่ปีเนี่ยผ้าถุงมึงเนี่ย
ไม่ต้องมายุ่งกับกูเดี๋ยวกูเก็บเสร็จกูไปเองไม่ต้องสารแหนเสือก
ใจเนี่ย
ชีวิตกูพังดีกว่ามึงนะ
อ้าวเกี่ยวอะไรอ่ะ
แม่งผมบนก็โกกผมล่างก็โกก แม่งยังไม่มองเห็นความรักที่กูมีให้อีกมึงอยากดูโกกแรกไหม
จะดูอะไรพูด
มึงตอบไปกัน
อะไร ใครตดมึงบ้าเปล่า
ไว้ใจใครไม่ได้เลย
เมื่อกี้กูได้ยินเสียงกูจำเสียงได้เสียงดัง มึงกล้าเผยตดออกมาต่อหน้าสาธารณะอย่างนี้เหรอ
ไอ้ตดมัวตัว
เดี๋ยวมึงเล่นเอง
ทีนั้นมึงจะตดหน้ากูได้เลย
กูเป็นคนดีมึงเป็นคนเลว
ตดเข้าจมูกเมียกูเลย ไอ้บ้าเลย
สมควรแล้วไอ้แกอีแก่
แน่
มึงเลิกซื้อเลยนะพระน่ะ
ทำไมอ่ะ
เออบอกทีนี้
ซื้อจังเลยควายพระน่ะ แหมมาหลอกขายกูองค์ละพันสองพัน
เป็นพุทธ เป็นพุทธคุณ
พอกูซื้อร้อยหนึ่งทำเป็นโกรธกูไม่ได้ซื้อพระกูซื้อกรอบมัน แม่งแกทั้งกรุเลย มึงเหมือนกันแหละ
ทำไม
มีตังค์ไม่ได้ดูดไปแต่ไขมัน
ใช้ไม้สิ
สวยเหลือเกิน
จะให้กูปล่อยรูปร่างแบบมึงเหรอ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยแรงแรงโอ้ยแรงมาก
ทำไมทำไมไม่อยากจะสวยมั่งอ่ะ
เขาเรียกว่าสวยแบบธรรมชาติ
ธรรมชาติลงโทษ
ผัวกูยังไม่ว่ากูเลยเป็นใคร
วนมาแต่กูเนี่ย
ไอ้เจ้าอย่ายืนเลยเดี๋ยวตดอีกอย่ายืนนั่ง ยืนเดี๋ยวตดอีกผวาหมดแล้วเนี่ย ไอ้บ้านี่ก็
เช็คกี้ ลุกสิลุกเดี๋ยวเขาก็ขี้ใส่หัวหรอก
เผลอแป๊บเดียวกูถือไม่เห็นอ่ะเนี่ย
กูไปแล้วเว้ย กูจะขอสาปแช่งมึงขอให้มึงติ๋มขึ้นเสน่ห์
จะโอ๊ย
ส่วนมึงไอ้แก่ มึงจะต้องติ๋มขึ้นสนวย
ฮะไม่เป็นไรเดี๋ยวไปฉีดโซแนกกันจ้ะ
ขอให้มึงจาก
อะไร
ก่อนจะจากกูขอบอกขอให้มึงจาก
จากอะไร
จากเป็นขี้กิ๋ม
อืม ทายากันให้ยุ่นลำ ไม่เป็นไรกูว่างเว้ยแค่กูหยุดสี่วันถึงขั้นทำกับกูขนาดนี้ กูไม่อยู่แล้วเว้ยมึงจำไว้เลยนะผีเองข้าไม่ว่า ผีข้าเองจะว่ากันแล้วกัน